มาจัดไปเฮ้ามือนี่ขึ้นสะพานครับมีหน้าท่านหนึ่งนู่นไกลฝั่งนั้นนู่นแกดักมองมันขึ้นดีๆแล้วมองหันขึ้นดีดีเด้ แต่ว่าผมบ่ขึ้นดอก ผมมาขึ้นมองมันขึ้นบ่ดีแหละ
มันขึ้นดีไปแล้วห่างเข้าไปแล้วมันขึ้นดีทางห่างเข้าไปแล้ว
จักมันขึ้นดีบ่ดัง
บ่รู้นั่งเบิ่งก็แล้ว อุ้ยเห็นบ่นั่น อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ป่าหยัง
เดินเดิน บ่อยากปลาตะเพียนบ่ ปลาตะเพียนเห็นเห็นจังปลาตะเพียนนี่ล่ะ
โอ้
ขึ้นมาแบบ บึบบับบึบบับบึบบับเลยเลย
เออ
มันป้ายปลาตะเพียนวะ
บ่คือจังป่าอันนี้วะ เนาะ
อ๋อ
สูตรก็ใหญ่ๆเฮาตีได้ตัวนี้
แม่นบ่
อืมเจ็ดขีด
โอ้โห วิเวศ
ยามมึงยิงยิงได้มึงสิโดดลงไปเอาบ่
เออ
โอ้ยเขามีเสือกมึงเห็นอยู่เขาไหว
<laughs>
ตอนเขามานั่งเล่นมีแต่ตัวใหญ่เขาขึ้นมาเนาะ
แม่นเรายิงเอาเบิดบ่เรามาก่อนเว้ย
โดน ขึ้นไปอย่างนี้
โอ้พี่ว่ามึงวะ
เนาะ
กูย่านตก อุ้ยอันนี้นะบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
อุ้ย ปลายังวะ ปลาสูดปลาสูด
คือคือปลาดูที่ใด
ปลาสูด
ปลาสูก็ตัวใหญ่เป็นโลแล้ววะ
เออคือจังเราเว้าน่ะเจ็ดแปดขีด
อืม
อุ้ย อุ้ย
เห็นบ่
จังวะเฮ้ยไหล ปลากายวะ
ไก่ใหญ่บ่
เออบ่มันบ่โดนวะเฮ้ย มันไหลลงทะคนละด้านวะ โอ้ย มันหัน
ใส่ซองอยู่บ่
เออใส่สองมันหันคมให้วะ หันทางอันนั้นวะ
ถือบ่
กูถือเลยมันหันทางสะทางคมให้วะ
บ่ขึ้นมาทางหัว
ต่อต่อต่อ บอกเลยวะ
หมดแน่
แม่นวะ
โอ้ยบ่เห็นพาแต่แม่นทางอื่น
โดนไหมท่านผู้ชม
ฮะ
แม่งบ่โดนวะเฮ้ยมันลงทางคนละด้านวะ
บ่คันแม่น
มันพลิกมันพลิกก่อนแล้ว
ฮะ
พลิกก่อนแล้ว
เฮ้ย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 
<laughs> ได้บ่ครับผม
โอ้พวกกูเนี่ย
อ้าว
ลงได้บ่วะ
<laughs>
ไอ้กงกี่ข้าออกมา
นี่ <laughs> เปิดกล้องอีกครั้งครับผมขึ้นสะพานเมื่อกี้ฝนเศร้าตกแล้ว
นะครับมาไม้เก่าครับ
เออไม้เดิมครับ
หันไปทางไต่ปากกายถึงถึงดีครับนั่นน่ะ
ไม้เดิม เออ <laughs> ลงมาจากก็ไกลขึ้นแต่อีก ชิบหายเลยครับแบบนั้นเดี๋ยวนางเบิงจะเข้าเดี๋ยวไปนางเบิงฟังทางนั้นอีกจังหน่อย ลงกัน ดีขี้ดินในสองเทื่อ ลั่นกับจริงเทื่อนึงโอ้
อุ้ย ไหลๆ อุ้ย ไหล
หลายๆครับผม
แห้งบ่
แรงแรงแรง โอ้ยสายเกือบ สายเกือบเมื่อไหร่จะโอ้อะไรวะ
นี่นี่สองคนนี่แหละ
บ่
สาวยังวะ
สาวอีกแล้ว
ว้าย
กูก็สาวอยู่นี่ดิ มึงไม่เห็นบ่
มันคนละสาว
โอ้คนละสาว
เออ
โอ้ยเนาะ แม่
โอ้ยเต็มอยู่ตรงว่า
บอลลูนจัดไปบ่บ่บ่ไอ้หากนมาของยัน บ่ได้หาได้มาของยัน มันบ่อนอยู่บ่แบบแบบอยู่แถวๆสู้อยู่นี่บ่เห็นมันขึ้นบ่ซั่นน่ะ
บ่อ้าย
บ่ได้มาเบิ่งเลย
เมื่อวานน่ะมาขึ้นมุก
เมื่อวานขึ้นดีเนาะ
เออ
ฝนตกดีเอ้ย ไปหันแล้วขึ้นหนีอยู่พี่น้องเอ้ยจักอีหยังดอกวะ
เอาเฮ้ยขึ้นมาแบบสะใจนะ
อุ้ย อุ้ยน่ะเฮ้ยเป็นตัวลอยไปเลยเฮ้ยโดนไหม
เข้าโดนอยู่บนอ่ะ
โดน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 ไหม
รู้วะ
เป็นตัวลอยไปเลยวะ
เนาะ
ยี่สบยี่สบ
แม่นบ่
เออเออเออไปยี่สบ
อู้แสดงว่ามี
โอ้ย
บุโดนปืนห้องเลี้ยวไปหามันเลยน่ะ
เออลอยไปเลยพุ่นน่ะลอยไปพุ่นน่ะ
เออ
โอ้ย
โอ้ย
อือหือขึ้นมาไหล เกือบคันบ่ค่าเกือบเรียบร้อย
เขายิงซาพวกเขายิงไว้ก่อน